เดี๋ยววาดรูปให้
สวัสดีตอนเช้าครับผมพี่น้อง แม่เพิ่นไปตลาดมา กลับมาจากไปซื้อไก่
มานะมีสองแท่งด้วยกินไหม
เอ้า ทำไมไม่กินทุเรียนล่ะแม่ซื้อมาให้บอกว่าอยากกินทุเรียน
ตอนไหน
เอาซื้อมาแล้วไม่กินมันเนี่ย มันแพงนะน่ะ โอ้ เอาไม่เอาไปกินโรงเรียนอ่ะ
ไปโรงเรียนไม่มีอะไรไปกินแล้วทีเนี้ย
ฮะ
กินขนมหมี
เอาวาดรูปเร็วๆ
กินขนมหมีเนยก็ได้
กินขนมนี้นะ
นั่น
ไหน
ได้
อ๋อ นี่ถุงนึงเหรอ โอ้ นี่เหรอ อันนี้จะไปโรงเรียนใช่ไหม
ให้เอามีเนยหน่อย
สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง สวัสดีทุกคน อรุณสวัสดิ์เช้านี้เนเน่ไปโรงเรียนครับ แม่ก็ รีดผ้าหลังจากที่กลับมาจาก
ตื่นสวยหมดเจ้า
ตลาด
พ้องกับบ่ปลุก
แม่ไปซื้อไก่มา ไก่อยู่นู่น <laughs> ซื้อไก่มาถุงหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวค่อยทำครับ ฮะ
ยังไม่ได้ทำสักนัดเลย
เอากลับมาที่นี้ พัดลมมันปลิว เหตุการณ์บ้านเหลือแต่วาดรูปครับผม
เขียนชื่อ
กินทุเรียนก่อน
กินเขียนซื้อเขียนเรียบร้อยหมดแล้ว เขียนเรียนโอ้กินทุเรียน
ไปย้ำใดกับแม่จ๋าหนูกินทุเรียนหน่อยแม่จ๋าหนูกินทุเรียนหน่อย
กินลูกกิน
เลยซื้อมานี่
100บ่
ร้อยนึง
ข้างทาง
ได้2 เม็ดบ่
หรือข้างทาง
ซื้อข้างทางกินวาดรูปเร็วๆ
ซื้อข้างทาง
วาดรูปหยังกับวาด
ซื้อข้าง
เขียนชื่อก่อน
ซื้อข้างหน่อย
เอาซื้อเขียนแล้วหมดแล้วบ่แม่นบ่
อ๋อคุณเดี๋ยวสามบรรทัด
ซื้อข้างหน่อย
ฮะ
ซื้อสีข้างๆหน่อย
เขียน โอเคเร็วๆไปโรงเรียน
อัพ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 
อ๋อเขียนซื้อ เอาพัดลมหมุนมาทางพี่เด้อ
โอ๊ย
มันถือ
เดี๋ยวจะสบู่หน่อย
มันโดน
น้อย
เขียน
กินกิน กัดกินดีๆ
มันเละ
นั่นแหละกินลูก อยากกินก็กิน เอามันติดหน้าเลยนะ อีกนิ้วหนึ่ง
ขับรถผ่านทุเรียนบ่ได้เด้นี่ แม่ถ้ามีเงินซื้อให้หนูกินหน่อยนะเสร็จ
มันหวานซะแล้ว
ใช่ไหมนี่
มันหวานเล็กน้อยก็มากเป็นธรรมดาพี่น้องเนาะ แต่ว่าลูกเฮาก็บ่ได้กินดูดอก
นี่ปีนี้หัวตาซื้อนี่ล่ะ
ครับ หมู่เจ้ามีสวนทุเรียนมาฝากมาเนาะ
มันเจ็บ
ฮะแม่
มาเต้นเป็น
มันเจ็บอ่ะ
นะ
เจ็บมือ
เป็นอะไร
เอาพลาสเตอร์ก่อน
โอ้ย
เขียนโอ้ยมันจะไม่เสร็จ
มัน
ไปเอามาไปเอามาติด เหลืออีก3บรรทัดเอง ให้พ่อดูดิ เหลือกี่บรรทัด ตัวหนังสือ วาดรูปวาดรูป นี่ เขียน เลข แล้วก็นี่ เติมตัวเลขที่หายไป การบวกลบ
นั่น
นี่การบวก
นี่นี่ เฮ็ดเองดิ บ่ให้แม่สอนแหม
ถูกหมด นับนิ้วเอาพี่น้อง
เพิ่นตัวหนังสือ
ตัวซื้อกะ เมืองเลขหก เลขหกก็กลับ <laughs> ถอดกลับ นี่แต่ว่าบวกถือหมดครับผม เพราะว่าเพิ่นนับนิ้ว
เพิ่นบอกว่า
อันนี้ก็ นับ
ก็ครูสอนแล้วแม่จะสอนทำไมอีกหนูทำได้อยู่เพิ่นว่า
อันนี้เขียนชื่อเอ้ยเหลืออีก2บรรทัด เร็วๆจะได้วาดรูปเร็ว
เดี๋ยวก่อน
ไปติดพลาสเตอร์อยู่ มาซื้อทุเรียนให้ อ่ะ เหลือ2บรรทัดโอ้ยแมงวัน ขนม นี่ครับพี่น้อง ตอนเช้าๆหน่อยก็เปิดน้ำเจียน้ำเอาได้ยน
เปิดแล้วบ่เฒ่า
เร็วๆเร็วๆ ติดยาง กลับมา จากส่งนี่แล้วแม่เพิ่นพุ่นละจังสิมาเฮ็ดไก่ ไปขายเพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหลายดอก
ว่ามื้ออื่นหยุด
เพราะว่ามื้ออื่นตาหน่อยหยุด มื้ออื่นตาหน่อยสิไปแล่นงานไปส่งคนป่วยไปโรงพยาบาลครับผม
ไปนั่งเลยทีเดียว
ฮะ
ไปนั่งเลย
มื้อนี้ล่ะไปโรงเรียนนั่นเด้ พ่อไปส่งยายสูค่าเดียว อ่ะเร็วๆมาเฮ็ดเร็วๆพวกน่ะกินขนมเฮีย กินสาหร่ายเฮียเต็มเฮียนอยู่นี่
กิน
เอ้า
หนูจะกินมัน
โอ้ยมันสกปรกแล้ว เดี๋ยวแม่ซื้อให้ไหมเออ เดี๋ยวก่อนไปโรงเรียนไปเขียนเร็วๆ เขียนชื่อเร็วๆเร็วๆเร็วๆแม่ครู
โคตรเจ็บเลยโคตรเจ็บ
ไม่เก็บหรอก
หน้านี้ไม่ใช่หน้าสองบรรทัด
เอายังทับให้เนี่ยเอาเปียกทุเรียนทับให้นะแม่
เอาเขียน
มันสิแล้วแล้วแม่
เบีย
เขียนแต่ซื้อ
ปาก
อยู่จังซี่แหละพี่น้อง
บ่แม่นจังใด
เขียนเร็วๆ
ก็เจ้า
เอา เป็นหยัง อีหล่าเกาเลียดออกบ่ อ๋อติดจะพัตเตอร์เดี๋ยวเบิ่งมันสิถืออันนี้ เขียนเร็วๆแหม่ เร็วๆเดี๋ยวสองบรรทัดนึงหยุดตั้ง
นอนพักก่อน
แต่ว่าการบ้านมีสองหน้าสองมือมือละหน้า แต่ว่าบัดนี้เขียนชื่อ ยังบ่ทันได้เขียนอีกสองบรรทัด อีกสองชื่อ
เขียนเลย
ปาเปิด
อยากอายหมู่เขาเด้อเขียนเด้อ
อย่าอายมือเขาบ่
ไม่อายเดียวหมู่เขามีการบ้านส่งเจ้าของบ่มีการบ้านส่งน่ะ
หลาน
รอเอา
ทอทะหลาน
ทหารอดทน
ทอทหารรถเอ้ย
เขียนชื่อเจ้าของ เขียนชื่อเจ้าของได้ครับผม บวกเลขได้
บอกเลขได้เขียนชื่อได้ครูว่า
แล้วก็
นี่เป็นเด็กน้อยที่กล้าเมื่อวานครูมาเยี่ยมครูว่าเด็กน้อยนี่เป็นเด็กน้อยที่กล้าแสดงออกเวลา อัน มีหยังผิดพลาดมีหยังผิดจังซี่นี่สิเป็นคนกล้าค้านครู
ครูบอกผู้ใด ผู้ใดบ่เข้าใจยกมือขึ้นจั่งซี้บ่
สมมุติ เอ อนี่ที่เป็นคนกล้าแสดงออกเป็นคนกล้าค้านครูสิไหม ว่าอันนี้ไม่ถูกนะแม่ครูอันนี้หยังสิไหม
มักเว้า อะไร ถูกต้องไหมจั่งซี้เพิ่นก็สิถาม
เออ เดี๋ยว เบิดห้องมีเนนี่วันใหม่โตโน่เขียนหนังสือได้
เร็วๆเร็วๆเร็วๆสิแล้วแล้วนั่น ในเขียนนามสกุล
มีสามคน
บ่แม่นญ้องลูกเด้ <laughs> เขียนนี่ดิเขียนได้ ไปโรงเรียนนะพี่น้อง ไปโรงเรียนก็เขียน
เขียนพอพานไปซะงั้น
เขียนพอผ่านก็ลบ
ไปเขียน
เขียนพอพานซะงั้น
ไปเดี๋ยวตอนไหนไปค้นน้ำก่อนเดี๋ยวให้แม่เพิ่นแต่งตัวให้นี่สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ